สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักกินนักเที่ยว วันนี้คอลัมน์กินกับลุงโดยลุงดุลจะพามาตะลุยข้าวแกงตีหนึ่ง เจ้าดังย่านวงเวียนใหญ่ ร้านนี้ไม่มีชื่อ ตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยว แต่ลูกค้าแน่นทุกคืนค่ะ ร้านนี้เปิดขายตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืน แต่ไม่เกินเจ็ดโมงเช้า กับข้าวมากกว่า ยี่สิบ อย่าง ครบทั้งต้มผัดแกงทอด เมนูเด็ดที่ใครมาก็ต้องสั่งก็คือซี่โครงหมูต้มผักกาดดอง รสจี๊ดจ๊าด สดคล่องคอ รวมถึงหมูกรอบแกงเขียวหวานแห้ง และพะแนงหมูที่หมดเร็วทุกวันค่ะ ลุงดุลมาถึงก่อนเที่ยงคืนยังได้คิวที่สิบ ต้องยืนรอสักพักเลยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าตักอยู่คนเดียว โต๊ะเต็มก็เลยซื้อกลับบ้าน ชิมแล้วบอกเลยนะคะว่าอร่อยจริง คุ้มค่าราคา ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ไม่แปลกใจนะคะที่ร้านนี้จะอยู่ยาวจนเป็นตำนานข้าวแกงยามดึกแห่งวงเวียนใหญ่ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะชิม ถ้าไม่ดีจริง ร้านคงไม่ฮอตขนาดนี้ค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ มาติดตามกันค่ะว่าลุงดุลจะพาไปกินที่ไหนต่อ รวมถึงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง World Gas ธนาคารออมสิน และเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาในคอลัมน์กินกับลุงได้ทุกวันพุธที่ ThaiTabloid ค่ะ